สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้อง เพื่อนๆพบกันอีกแล้วกับรายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด วันนี้ วันอาทิตย์ดีๆครับ วันศุกร์ตอนดึกถึงวันเสาร์ เท้าความไปนิดหนึ่ง ผมตื่นมา เช้ามืดท้องเสีย ปวดท้อง นัดกับอาจารย์ประกอบกิจ จะมาที่นี่ครับดำเนินสะดวกราชบุรีเป็นอันว่าต้องยกเลิกไป ชมธรรมชาติและลูกก็ชอบมากครอบครัวก็ชอบมาก ต้อนรับ ด้วย ผลไม้อร่อยๆจากพี่มนัสคนดังครับนี่ พี่นัทคนดังของเรานะครับ ลูกผู้ชายตัวจริง ช่วยเหลือทุกท่านทุกคนอย่าง ดีมากๆนะครับแล้วตอนนี้ อาจารย์ประกอบกิจของเราก็เช่นเคยครับ ฉากนี้เล่นบ่อยครับก็คือ <laughs> ฉาก ชงกาแฟครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่าตั้งแต่ หายจากท้องเสียมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวทานกาแฟได้ไหมกาแฟที่นี่อร่อยมาก นะครับธรรมชาติดีๆที่นี่บ้านสวนราชบุรีดำเนินสะดวกนะครับ ร่มรื่นชื่นใจลมพัดมาเย็นๆ ที่บ้าน ใต้ถุนสูงนี่นะ ผมว่าเหมือน เหมือนกับว่าเป็นการดักลมดัก ใช่ไหมอาจารย์ นะ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ไม่ให้แดดมันลงมาจัดจัดแต่มันจะได้ไม่
ใช่ใช่เพราะว่าสังเกตดูก็คือว่าลมพัดมาเรื่อยๆเนี่ยใต้ถุนบ้านเนี่ยไม่ร้อนนะ แต่ถ้าเดินออกไปข้างนอกเนี่ยร้อนอย่างแรง นะครับวันนี้ก็ วันนี้ นำของขวัญมามอบให้อาจารย์ก็คือ หม้อหุงข้าวครับ หนึ่งจุดแปด ลิตร ใหญ่ไปนิดนึง โฮมาโลนครับโฮมาโลนอยู่คนเดียวว่างั้นส่วนใหญ่นะ จะมีสมาชิกมาหาบ้างก็ไม่ได้มากินข้าวหรอก นะครับมาคุยเรื่องพระเรื่อง อ่าวัดเรื่องประสบการณ์ต่างๆนะครับ อันนี้ผลไม้ที่ผมบอกไปก็คือขนุนนะครับขนุนสีทองหอมหวานชื่นใจ รับประทานไปแล้ว สามสี่ ชิ้นแหมลูกชายก็ชอบด้วยนะครับ เพลินๆบรรยากาศเพลินๆไปครับดูกันไปครับวันนี้ต้องมีอะไรให้ประทับใจในวันอาทิตย์ดีๆที่นี่บ้านสวนดำเนินสะดวกราชบุรีมีของดีมากมายบิ๊กแอ๊ดและครอบครัวมาบ่อยๆบ่อยๆเพราะว่าธรรมชาติดีๆดีๆดีๆครับ นี่ขนมบ้านสวนครับ <laughs> ขนมธรรมชาติธรรมชาติครับ มะพร้าวเคี่ยวน้ำตาลครับมะพร้าวแบบว่าสุดยอดแล้วมาเคี่ยวน้ำตาลหอมหอมมะพร้าวน้ำหอมนะครับเนี่ย ขูดขูดมาแบบนี้ แล้วก็มาเคี่ยวน้ำตาล นะครับเป็นขนมโบราณโบราณ กินกับกาแฟโอ้โห ดูครับดูครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ มะพร้าวเคี่ยวน้ำตาลอร่อยอร่อยครับเนี่ย โอ้โหเมนูบ้านบ้านราชดำเนินเมนูบ้านบ้านดำเนินสะดวกราชบุรี